สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าช่องใน YouTube ปญจ เก้าสิบแปด ในรายการต้องคิดอย่างผู้นำ ตอนนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบแปด ตัดสินใจเป็น จากหนังสือของอาจารย์วีรชัยหรือสลัด และศาสนาจารย์ผู้ปกครองอาวุโสชวนพิษโกแว ได้บันทึกไว้ในหนังสือ กับผมเองภารโรงของพระเจ้าได้นำมาอ่านเพื่อบันทึกเสียงเก็บไว้บน YouTube เพื่อท่านจะมีเวลาได้ค้นหาในโอกาสต่อไป ถึงสิ่งดีที่ท่านรับใช้พระเจ้ามากว่า หกสิบ ปี ไม่ว่าเราจะเก่งทางวิชาการ เก่งพูด เก่งทำมากเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าผู้นั้นไม่เก่งเรื่องการตัดสินใจเป็นคนโรเร ไม่มีความมั่นคง และมั่นใจในการตัดสินใจ ชีวิตของคนนั้นจะไปไม่ถึงไหนเขาจะอยู่กับความเครียด ความขมขื่นใจ กลุ้มใจ และเสียใจตลอดทางเดินแห่งชีวิต โอกาสดีๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อาจจะหลุดลอยผ่านเราไปและไม่หวนกลับคืนมาอีก ปัญหาเด็กไทยที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ขาดความกล้าหาญที่จะตัดสินใจเอง อาจมีบางคนบางกลุ่มที่กล้าตัดสินใจแต่คุณภาพการตัดสินใจมันห่างจากความถูกต้อง ด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงมีการปฏิรูปการศึกษา ให้เด็กมีปณิธานและเรียนรู้การตัดสินใจเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุผลด้วยตัวของเขาเอง การตัดสินใจถ้าเป็นเรื่องเล็ก เรื่องง่าย เรื่องไม่ต้องเสี่ยงมันก็คงไม่สร้างความหนักอกหนักใจแก่เราเท่าใดนัก แต่ถ้าเรารับหน้าที่เป็นหัวหน้า ผู้จัดการหรือผู้นำระดับต่างๆในองค์กร แม้ในคริสตจักรก็ดี การตัดสินใจที่มีผลกระทบต่อส่วนรวม หรือกระทบต่อความมั่นคงขององค์กรและตนเอง การตัดสินใจระดับนี้ไม่ใช่ของง่าย เราตกอยู่ในการที่เรียกว่าภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่ตัดสินใจไม่ได้แต่ถ้าตัดสินใจผิดอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องยอมรับความจริงว่า เราไม่ใช่คนวิเศษที่สามารถจะตัดสินใจถูกสมบูรณ์ไปได้ทุกเรื่องในชีวิต มีบางเรื่องที่ผมตัดสินใจผิด บางกรณีการตัดสินใจไม่ผิด แต่ก็ไม่สมบูรณ์ แต่ก็มีหลายเรื่องที่ตัดสินใจได้ดี แต่ผมก็ดีใจที่ได้ก้าวมาถึงจุดนี้ ก็เพราะได้ตัดสินใจทำบางสิ่งมีผู้หนึ่งเคยพูดไว้ดังนี้ว่า ตัดสินใจผิดก็ดีกว่าการถูกที่ทำถูกโดยที่ไม่ได้มาจากการตัดสินใจ ที่กล่าวเช่นนี้ เพียงให้เห็นความจริงว่าคนเราจะต้องมีใจกล้า มีความเด็ดขาดที่จะตัดสินใจ ถ้าผิดก็ยอมรับผิด และนำบทเรียนที่ผ่านมาเป็นบทเรียน และก้าวต่อไป ถือว่าความผิดพลาดเป็นครู ข้อแนะนำบางประการที่เกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องต่างๆก็คือ ให้คิดย้อนหลังดู เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือเปล่า เราได้ตัดสินใจอย่างไรและผลที่เกิดขึ้นคืออะไร เราสามารถนำสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้น มาเสริมข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ จะต้องไม่เป็นคนมีอคติ คือเราไม่ยึดเหตุผลแต่ยึดความชอบของตนเป็นหลัก เราเลือกหรือไม่เลือกสิ่งนั้น สิ่งนี้ เพราะชอบหรือไม่ชอบ หรืออาจเป็นเพราะไม่ชอบใครเป็นส่วนตัว เรียนรู้จากใช้เหตุผล เราต้องตอบโต้ได้ว่าทำไมจึงเลือกอย่างนี้ แต่ปฏิเสธอีกความคิดหนึ่ง การตัดสินใจในแต่ละเรื่องย่อมมีหลายอย่างให้เลือก หลายทางให้ไป หลายอย่างให้ทำ แต่ละอย่างย่อมมีเหตุผลของมันเอง แต่ในที่สุด เราจะพบว่ามีอย่างหนึ่งที่ดีที่สุด มีบางสิ่งที่บอกอยู่ภายในเรามีความสุข มีความมั่นใจ พร้อมที่จะลงมือทำ มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์จะไม่ติดอยู่กับเหตุผลเดิมๆ เราคงจะได้ยินเกี่ยวกับคำที่หลายเรื่องของความคิด หรือระดมความคิด การระดมความคิดที่ได้ผลก็คือ ออกจากความคิดโดยไม่ต้องคำนึงถึงข้อมูลใดๆ เป็นความคิดที่ออกมาจากสมอง ในที่สุดเราจะพบว่ามีความคิดดีๆ ที่สามารถนำไปสู่การตัดสินใจได้ครับ ตอนนี้เป็นตอนที่เราจะต้องใคร่ครวญอีกตอนหนึ่ง ตัดสินใจเป็น การตัดสินใจเป็นในตอนที่ ยี่สิบแปด นี้ ถ้าเราตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่หลักการจริงๆแล้ว เราเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ เชื่อในพระเจ้า อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคำของพระเจ้าจะให้ข้อสติปัญญาแก่เราเพื่อประกอบในการตัดสินใจในทุกเรื่องของชีวิต ตัดสินใจให้องค์พระเยซูคริสต์เป็นสหายเลิศของเรา เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นผู้นำทางเข็มทิศแห่งชีวิตของเรา นำไปสู่การตัดสินใจเป็น นั่นก็คือความสำเร็จรอเราอยู่เบื้องหน้า ฉะนั้นจงเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ในพระเจ้าของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงกราบทูลทุกอย่างที่เราอธิษฐานกับพระองค์ และศึกษาพระวจนะกับพระองค์นะครับ จะเป็นพระพรแก่ชีวิต สวัสดีครับ